The Original สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง The Bucket List กับผมอีกครั้งนะครับผม เย้เอาล่ะครับ แล้วก็วันนี้เหมือนอย่างตัวอย่างเหมือนอย่างโปสเตอร์ทุกคนขอโทษครับ The Original ส่วนนี้ก็จะทำผมแบบสวยๆแบบนิดนึง เพราะว่าแล้วก็จะพูดค่อนข้างเยอะหน่อยนะทุกคนสำหรับซีรีส์เรื่องนี้ เพราะว่าเป็นซีรีส์ที่แบบสมชื่อจริงๆ The Originals นะต้นตำรับ จุดเริ่มต้นอะไรอย่างเงี้ยทุกคนประมาณนั้น แต่ว่าอันเนี้ยเป็นเติม S ด้วยก็แปลว่า Original ของ Vampires นะทุกคนก็คือแบบเออเป็นจุดเริ่มต้นของ Vampire เลยอะไรอย่างเงี้ยเป็นตัวต้นตอของ Vampire อะไรอย่างเงี้ยทุกคนนะ ประมาณนั้นนะครับผม The Originals ที่เป็น spin-off ของ The Vampire Diary ในคลิปก่อนอ่ะผมให้ดูรูปให้ในคลิปก่อนนะทุกคนที่แบบอ่ะ ผมได้ รีวิวไปนะทุกคนแต่อันเนี้ยบอกเลยว่าสุดติ่งกระดิ่งแมวมากเพราะว่าทั้งซีรีส์ เน้นนะทุกคนว่าทั้งซีรีส์เขาไปถ่ายทำที่ New Orleans อย่างที่ผมเคยเคยบอกแล้วทุกคนว่าผมเคยไป New Orleans มาแล้ว แล้วก็แบบ ไปเห็นแบบสุดยอดจริงๆ หลายๆอย่างไม่ว่าจะเป็นแบบ สุสานขนาดใหญ่ที่แบบมีฝังศพของแบบแม่มารีลาโบทุกคนนะแม่มารีลาโบประมาณนั้นคือแบบ คือเขาเป็นผู้ที่มีชื่อเป็นมีตัวตนจริงๆในประวัติศาสตร์ทุกคนเป็นแม่มดคนบอกเลยว่าเป็นแม่มดที่เก่งที่สุดคนหนึ่งในประวัติศาสตร์ของ ชาวโลกด้วยแล้วก็ใน นิวออร์ลีนส์ด้วยทุกคนเพราะว่า ร่างของเขาของแม่แม่ลลินมารีลาโบทุกคนถูกฝังอยู่ที่นั่นนะครับผมถูกฝังที่สุสานที่นิวออร์ลีนส์นะแล้วก็จะมีพวกแบบ French Quarter ต่างๆซึ่งแบบโอ้ บอกเลยว่ามีจริงนะที่ทุกคนที่นั่นซึ่งแบบสุดติ่งกับดิ่งแมวมากผมตื่นเต้นมากตอนที่ได้ไปเหยียบที่นั่นนะต่อให้แบบแค่วันสองวันก็เถอะอะไรอย่างงี้ประมาณนั้นทุกคนแล้วก็แบบได้ไปเจอแม่มดจริงๆด้วยนะทุกคนคือแบบรู้ได้ยังไงหรอคือแบบเฮ้ยทุกคนถ้าเกิดคนคนเราที่มันมีสัมผัสอะเนาะสัญชาตญาณหรือออร่าอะไรอย่างเงี้ยมันจะบอกได้มันจะรู้มันจะรู้สึกถึงแรงกดดันบางอย่างได้ทุกคนคือแบบ สุดโค้ยมากๆเลยล่ะนะบอกเลยถ้าใครอยากจะรู้เกี่ยวกับประวัติอะไรต่างๆก็ไปค้นหาหรือว่าถ้ามีตังค์หน่อยก็บินไปที่นั่นได้ทุกคนบอกเลยว่าคนที่สนใจเรื่อง pagan เรื่องแม่มดหรือว่า French Quarter อะไรต่างๆหรือว่าแม่มารีลาโบอะไรอย่างเงี้ยไม่ผิดหวังทุกคนอืมไม่ใช่มีแค่ไก่นิวออร์ลีนที่ที่เคยได้ยินกันนะทุกคนนะไม่ใช่นะเอาล่ะครับกลับมา ตอนนี้มันอยู่ใน Netflix แล้วแต่ว่า Netflix ซื้อมาจาก ซี ดับเบิลยู หรือ ซี ดับเบิลยู เหมือนเดิมนะทุกคนนะแล้วก็คือ Spin Off The Original เนี่ยเป็น Spin Off ของ The Vampire Diary อย่างที่ผมกล่าวไปแล้วนะรวมไปถึง Spin Off ของ The Original อีกทีนึงเนี่ยก็คือ Legacy ก็คือเป็นลูกๆของเขาแล้วอันนี้อ่าเป็นลูกๆของเขานะทุกคนอันเนี้ยเป็น Legacy ชื่อซีรีส์ว่า Legacy นะทุกคนเอาล่ะแล้วก็ เริ่มแรกเดิมทีเลย อี พี หนึ่งหรือว่าตอนที่หนึ่งซีซั่นที่หนึ่งเนี่ย on air เมื่อวันที่หนึ่งสิงหาคมปีสองพันสิบแปดแล้วก็ตอนจบของซีซั่นรวมถึง อี พี สุดท้ายเนี่ย จบวันที่สามตุลาคมนะครับผมปีสองพัน อ๋อขอโทษทุกคน First อี พี นะครับผม First อี พี เลยก็คือ สาม ตุลาคมปี สองพันสิบสาม นะครับผม แล้วก็ Final อี พี หรือตอนสุดท้าย ซีซั่นสุดท้ายเนี่ย ที่ หนึ่ง สิงหา สองพันสิบแปด นะทุกคนนะครับผมประมาณนั้นก็ อืมเก้าสิบเก้า สิบเอ็ด สี่ สามสี่ปีผ่านมาแล้วทุกคนก็ค่อนข้างบอกแล้วว่าเป็นซีรีส์ค่อนข้างเก่าอยู่เหมือนกันนะ เอาจริงๆแล้ว อืม แต่ว่าด้วยความที่มันเป็น spin-off ของ The Vampire Diaries ก็เลยใหม่กว่าทุกคน เออ ประมาณนั้นนะทุกคน ทั้งหมดมี ห้า ซีซั่น แล้วก็ เก้าสิบสอง อี พี คือต้องบอกเลยว่าตอนน้อยกว่า Vampire Diaries ทุกคน แต่ว่าความเข้มข้นของเนื้อเรื่องของตัวละครต่างๆนี่คือจัดเต็มมากยอดจริงๆ ไม่มีแต่ <laughs> ก็คือ เนื้อเรื่องก็จะเกี่ยวกับ The Originals เลยก็คือ Vampire จุดเริ่มต้นของ Vampire เลยทุกคนว่า Vampire เป็นยังไง แล้ว The Original เนี่ยก็คือเป็นครอบครัว Vampire ครอบครัวแรก เลยของโลกใบนี้ของในในเรื่องนะทุกคนในเรื่องนะเขาก็จะอธิบายด้วยแบบเออว่าเป็นมายังไงอะไรอย่างเงี้ยผมจะไม่ spoil เยอะนะทุกคนบอกไว้ก่อนแต่บอกไว้เลยว่าโคตรมัน ได้เปิดเรื่องเกี่ยวกับแม่มดหมาป่า แล้วก็โอ้ยมากขึ้นกว่าเดิมเยอะคือทุกทุกคนถ้าเกิดทุกคนติดใจเรื่อง The Vampire Diaries อะหรือว่าอยากดูอะไรที่มันโตขึ้นไปอีกอะไรอย่างเงี้ยแนะนำให้ดู The Originals ทุกคนเพราะ The Originals คือเป็นรุ่นใหญ่แล้ว เป็นมุมมองของแบบผู้ใหญ่แล้วรุ่นใหญ่อย่างพวกเราอะไรอย่างเงี้ยทุกคนซึ่งแบบเฮ้ยโคตรดีคือมันจะไม่ค่อยเด็กเท่าไหร่แต่ว่ามันจะมีความ dark มากมากมากแล้วก็มีการใช้เวทมนต์ที่มากขึ้นแอบกระซิบทุกคนว่าแบบภาษาจีนที่เขาใช้หรือภาษาโบราณอื่นๆอะไรอย่างเงี้ยไม่ว่าจะเป็นวงเวทหรือคาถาหรือว่าพิธีกรรมก็ตามคือเฮ้ยมันเอาใช้จริงได้เหรอทุกคนผมเคยใช้มันแล้วล่ะ แต่ว่าเอาเป็นเวทที่ดีๆนะทุกคนที่เคยเอาไปลองใช้อะไรอย่างเงี้ยเพราะอย่างที่เคยบอกไปแล้วผมจะไม่สาปคนผมไม่ชอบสาปคน อืม เพราะทุกสิ่งทุกอย่างที่ทำไปมันมีผลกระทบกลับมาอยู่แล้วเราไม่สาปใครเนาะเราไม่สาปเราไม่แช่งใคร เพราะใครทำอะไรก็เดี๋ยวเขาได้ผลที่เขาทำเองแหละนั่นแหละอ่ะกลับมาทุกคน The Originals พระเอกก็คืออ่า Klaus Mikaelson นะทุกคนแล้วก็มีลูก อ่าลูกของเขาอ่ะ เขาเรียกว่าอะไรดีนะคือแต่มันเป็นตระกูลของแวมไพร์ก็จริงแต่ว่าลูกของเขาอ่ะมันเป็นลูกผสม ระหว่างแวมไพร์และหมาป่านะทุกคนที่ชื่อว่า Hope อันเนี้ยก็คือจะเป็น spin-off ไปอยู่ในซีรีส์ Legacy นะทุกคนซึ่งเดี๋ยวผมจะไปอธิบายอีกทีหนึ่งนะก็ต่อต่อต่ออย่างนี้ดีกว่าเนอะอ่าประมาณนั้น ดีทุกคน ก็เป็นอีกเรื่องเป็นเรื่องที่ผมบอกแล้วว่าถ่ายทำทั้งซีรีส์ถ่ายทำทั้งห้าซีซั่นเนี่ยห้าปีเนี่ยถ่ายทำที่ New Orleans ทุกคนจะได้เห็นทุกมุมของ New Orleans เลยว่าจะเป็น บ่อน้ำเป็นแบบว่าเป็น swamp เป็นป่า เป็นในเมืองเทศกาลต่างๆคือแบบเอาง่ายๆว่ามันก็เหมือนขายเมืองไปในตัวแบบการขายการท่องเที่ยวไปในตัวทุกคนแต่ว่าแบบด้วยการที่ผมอะ หลงรัก New Orleans มาตั้งนานแล้วเออแล้วก็ผมกับแฟนก็คือชอบ ไอ้ อ่าเขาเรียกว่าอะไรกล้วยไม้ดาบกล้วยไม้ดาบทุกคนอ่าที่เป็นสัญลักษณ์กันเนาะประมาณนั้นแหละสัญลักษณ์แบบเออกล้วยไม้ดาบดอกไม้ดาบเลยนั่นนะ ประมาณนั้นแหละทุกคนก็ชอบมากๆเลยผมกับแฟนชอบสัญลักษณ์นี้มากๆแล้วมันก็เป็นสัญลักษณ์ของเมืองนิวออร์ลีนส์ด้วยสุดยอดมากๆเลย เอาล่ะเพราะฉะนั้นนะทุกคนตอนนี้มันยังมีอยู่ใน Netflix นะไปดูกันทุกคนบอกเลยว่าถ้าเกิดใครที่ชอบแนวแฟนตาซีแบบจ๋าๆแบบเนี้ยไม่ผิดหวังทุกคนเกี่ยวกับแม่มดเกี่ยวกับแวมไพร์อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเรื่องนี้มันไม่ได้เกี่ยวกับแค่แม่มดแวมไพร์ก็หมาป่าอย่างเดียวแต่มันยังมีสิ่งมีชีวิตอื่นๆอ่าสัตว์ประหลาดอื่นๆมาอีกด้วยทุกคนเพราะฉะนั้นไปดูกันนะคือแบบสุดจริงๆแล้วก็แบบ ค่อนข้างทุกอย่างมีเหตุมีผลมีความเป็นมามีที่มามีประวัติอ่ะไม่ได้แบบอยู่ดีๆโพ่งโพ่งขึ้นมาเลยอะไรอย่างเงี้ยทุกคนคือทุกอย่างมันมีที่มาที่ไปแล้วบทบาทคือดีมากทุกคนแล้วก็ เออผมดูแล้วก็ร้องไห้ได้เออผมเป็นคนแบบเซนซิทีฟแต่ว่าเรื่องนี้มันคือดึงจริงๆทุกคนมันมีทั้งครอบครัวมีทั้งเพื่อนมีทั้งพี่น้องมีทั้งแบบชาวแก๊งที่แบบเออรักกันอะไรอย่างเงี้ยปกป้องพวกพ้องอะไรอย่างเงี้ยต่างๆอ่ะเออเยอะมากทุกคนเพราะมันก็ต้องแบ่งเป็นกลุ่มๆด้วยแม่มดกลุ่มแวมไพร์กลุ่มหมาป่าแต่ก็จะมีคนที่แบบไม่เห็นด้วยว่าทำไมฉันต้องอยู่ในกลุ่มนี้นะอะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้นแบบพวกนอกคอกเนี่ยพวกเราพวกผมอะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้นเพราะฉะนั้นอ่ะอย่าพลาดทุกคนไปดูกัน มัน บอกเลยว่าทุกคนจะไม่ผิดหวังถ้าเกิดชอบแนวนี้นะทุกคนนะชอบแนวแบบ เอ่อ supernatural fantasy อะไรอย่างเงี้ยบอกเลยว่า ไม่ผิดหวังแน่นอนทุกคนไป ไปดูกันเลยนะครับที่ Netflix ไปเลย